อาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าว หรือที่รู้จักกันดีในนาม อสต ทั้งเมียนมา ลาว เวียดนาม และกัมพูชา ช่างมีน้ำใจงดงามเหลือเกิน ในยามที่ประเทศไทยเกิดภาวะวิกฤตโรคระบาดหนักเช่นนี้ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข จัดอบรม อสต เพื่อให้ไปปฏิบัติงานเฝ้าระวัง ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และติดตามอาการ ดูแลผู้ป่วยที่แยกกักตัว รักษาตัวที่บ้านและชุมชน ในชุมชนต่างด้าวเขตบางขุนเทียน สิบสี่ และเขตบางบอน อสต จะเรียนรู้และปฏิบัติงานจริงในชุมชน ฝึกปฏิบัติที่บริษัทแอดด้าฟุตแวร์ จำกัด เขตบางบอน กรุงเทพมหานคร ส่วนวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เป็นวันที่สองของการเรียนรู้ อสต เรียนรู้จากปัญญาปฏิบัติด้วยการลงมือทำจริง ในสถานการณ์จริง ที่หอพักซอยบางขุนเทียน สิบสี่ แยก สอง ซอยเทียนทะเล สิบห้า และบางบอนค่ะ ทางด้านนายแพทย์ธเรศ ปรัชนัยลวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้กล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงแรงงาน และสภากาชาดไทย ในการพัฒนาอาสาสมัครสาธารณสุขในโรงงาน สถานประกอบการและชุมชน เพื่อส่งเสริมสุขภาพ สกัดโรคโควิด สิบเก้า ในกลุ่มแรงงานต่างด้าวว่า ในการพัฒนาศักยภาพ อสต กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ รับผิดชอบเรื่องการกำหนดมาตรฐานคุณภาพ ดำเนินการจัดทำพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรม และฝึกอบรมให้กับ อสต และอสม ในโรงงานสถานประกอบการ และชุมชน พร้อมจัดทำแนวทางการดำเนินคู่มือชุดความรู้ สื่อประชาชน รวมถึงจัดระเบียบหลักเกณฑ์ว่าด้วย อสต และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำโรงงาน สถานประกอบการ เพื่อเฝ้าระวังป้องกันโรค และส่งเสริมสุขภาพให้กลุ่มแรงงาน ที่นำไปสู่การลดภาระค่าใช้จ่าย ค่ารักษาพยาบาลของหน่วยบริการในการดูแลกลุ่มแรงงาน รวมถึงการช่วยให้เข้าถึงบริการสุขภาพพื้นฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น มีอสตที่ผ่านการอบรมแล้วจำนวน หกพันหนึ่ง คนทั่วประเทศ ขอเป็นกำลังใจและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งในการปฏิบัติภารกิจนี้สำหรับอสตทั่วประเทศนะคะ และเชื่อมั่นว่าเราทุกคนต้องผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ